สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่สวนหลังบ้านจ่าจบนะครับนี่อยู่สวนหลังบ้านจ่าเองนะครับ นะมื้อนี้เฮาสิเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮาสิมา อ่า ปลูก แตงกวานะครับ พอเอาไว้มันอยู่ในห่มพี่น้องมันยืดนะครับมื้อนี้เฮาสิมาปลูกกันนะครับ ปลูกก็ได้อยู่ได้กินนี่แหละนะครับอันนี้ก็เป็นสวนหลังบ้านเนาะ หลังบ้านพักนะครับบ้านพักในค่ายนะครับ อันนี้เฮาปลูกแตงกันจะเข้านะครับ ปลูกแล้วก็จะค่อยมาเบิ่งนะครับ ว่าสิได้กินหรือบ่นะปกติปลูกหยังก็ได้กินนะ นะครับ อันนี้เป็น มะเขือเทศนะครับ มะเขือเทศ นะนี่ปลูกแบบธรรมชาติอีดีเลย นะครับ ธรรมชาติครับธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติแบบบ่ใส่ปุ๋ยเลยล่ะ อ่ะเดี๋ยวเรา ปลูกแตงกันจะเข้านะครับ ปลูกแตงกันสักครู่นะ อันนี้จริงก็ปลูกมากไกลเดียวแล้วครับคือพอเนาะ อ่าข้างหลังนี่เป็นอ่างห้วยกันแท้นะครับ อ่างห้วยกันแท้ใหญ่ อ่ะ เหลืออยู่ประมาณ สิบต้น นะครับโดยประมาณเนาะเขาสิปลูกกัน หลังจากนี้ไปประมาณจัก สี่สิบห้ามื้อนะครับ ก็จังมาเบิ่งว่าจะได้กินหรือบ่ ปลูกห่างประมาณฟุตหนึ่งนะครับ ปลูกห่างหลายมันก็พื้นที่หน่อยเมื่อยเมื่อยขุด ประมาณหนึ่งฟุตนะครับ นี่เราเอิ้นว่า เลี้ยงต้นไม้แบบบุฟเฟ่ต์นะครับ อยากหยังก็หากินเอา เออคนง่ายเราให้กินก็จังว่ากัน อยากต้นไม้แบบบุฟเฟ่ต์ ต้นไม้นะอยากกินหยังก็หากินเอา อยากกินปุ๋ยก็เรียนหาเอา นี่ สูตรเรานะครับ มื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะครับพี่น้องวันหยุดวันหยุด จะได้มีเวลาครับมีเวลามาปลูกต้นไม้อยู่หลังบ้าน นะเพื่อได้กิน นะครับ โอ้ยบ่เบิดซ้ำ จะได้ขุดแปลงใหม่ตัวนี้เมื่อยอีกแล้ว ตอนนี้เขาก็ปลูกได้แล้วนะครับเหลืออยู่หนึ่งสองสาม สี่ห้าเหลืออยู่หกต้นครับเหลืออยู่หกต้นเดียวจะค่อยมาปลูกใหม่นะ เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อนเอาไว้นี่ก่อน อยู่ในสวนเฮานี่ก็ ส่วนใหญ่สิเป็นพวกกล้วยนะครับ ปลูกไว้หลายดอกกล้วยนะ นะ แล้วก็ฝั่งนี้สิเป็น อ่างน้ำนะครับ อ่างเก็บน้ำตัวอ่างเก็บน้ำห้วยคันแท้ อันนี้คือบรรยากาศที่หลังบ้านนะครับหลังบ้านพัก อยู่ หน่วยนพคสองสี่นะครับอยู่คำชะอีมุกดาหาร เมื่อเช้านี้หมอกลงตัวครับพี่น้องฝนตกเมื่อคืน โอ้หมอกลงมาคักได้ยังงามเลย อุ้ย ตก ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศหลังบ้านจักหน่อยนะครับ นะ เอ่อทั้งปุ่นจะเป็นสุ่มไก่ตีเนาะครับสุ่มไก่ตี นะครับแต่ว่าจาก เห็ด ตะไคร้กันไปอยู่กันไก่เพิ่น นะครับไว้มาเคลียร์ผักเคลียร์หญ้านะครับส่วนนี้เป็นปลากล้วยนะครับ อันนี้เป็นบวบงูนะครับ บวบงู หน่วยนี้เอาไว้เฮ็ดพันธุ์พี่น้องเออบอกไปมากินเขาเจ้าว่ามันแก่ละจ้ามันหน่วยใหญ่โพดว่าซั่นครับ มันใหญ่โพดใหญ่ใหญ่ส่ำแขนนี่แหละ นะครับ ใหญ่โพดเขาเจ้าได้ว่ามันแก่แล้วนะครับ ฝั่งตรงข้ามทั้งพูนนะครับก็จะเป็น พี่น้องเพิ่นมาตกปลานะครับ นะครับพี่น้องเพิ่นมาตกปลา เออเพิ่นคุยกันในนี้ฮอดพี่ได้พี่น้องเอ้ย นะครับอันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยกันแทนะครับ อ่างเก็บน้ำห้วยกันแท บรรยากาศดีตลอดพี่น้องนะครับ นะ บรรยากาศดีอยู่ นะครับ นี่ก็จะเป็นพวกผักพวกมะเขือนะครับ อันนี้เป็น ที่เขาปลูกไปแล้วเมื่อเช้าเดี๋ยวเขาสิมาคุ้มดินนะครับ คุ้มดินปลูกได้แล้วก็เอาเฟืองคุ้ม อ่าแปลงทั้งนั้นจะเป็นมันหวานญี่ปุ่นนะครับ มันหวานญี่ปุ่นชุดที่สอง ชุดแรกเก็บได้คู่หนึ่งนะครับปลูกสองแถวนี้ละ ก็ได้กินนะครับปลูกไรมันเมื่อยหัวน้ำจ้ะ อ่าถ้าปลูกได้แล้วเดี๋ยวเขาไปคุ้มดินนะครับเอามื้อนี้ซ้ำนี่ก่อนครับพี่น้องเดี๋ยว อีกจักสี่สิบห้ามื้อที่พามาเบิ่งดอกบะแตงมัน เป็นตาได้กินบ่นะครับ เป็นตาได้กินหรือบ่ อันนี้ก็เป็นกล้วยน้ำว้านะครับตัวแข็งได้นี่ หน่อไม้ไร่นะครับเอามาปลูกไว้จากป่าละป่านี้ป่ามันหลายอยู่แต่เอามาปลูกไว้ครับ นะครับเราก็คุมต้นต้นกล้วย นี่ก็มะเขือนะครับมะเขือเทศเนาะ มะเขือเทศอ่ะตามนี้ก็ครับพี่น้องคนเดินกินข้าวแล้วบ๊ายบาย